สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเล่นเกม Line Play นะคะ ไปไหนดีเพื่อนๆ พวกเราจะไปคาเฟ่แล้วกันนะคะ ไปรหัสอะไรดีอะ เดี๋ยวได้ไปเปลี่ยนชุดก่อน เขาไม่ได้แต่งงานสักหน่อยอะ เอาชุดอะไรดีอะชุดเก่าไม่เยอะ งั้นเอาชุดนี้ ใส่แว่น เอาผมทรงอื่นอ่ะ นี่เหรอแล โอ้โห แลมาก นี่ ผมทรงนี้ก็ชอบ งั้น เอาโป่งแคทป่ะ เขามีโป่งแคทนะ นี่ เลิศ เดี๋ยวบอกชื่อก่อนนะ ตามนี้เลยค่ะ โอเค งั้นไปคาเฟ่กันเลย งั้นเอารหัสอะไรดีนะ รหัส1111ไหมคนไปไม่ค่อยเยอะ โอเค ไปกันเลย ไปแปะมือกันก่อนแล้วนะคะ ทำอะไรดีเนี่ย อยากแต่งชายอ่ะ <laughs> แปะมือก่อนนะคะ โอ๊กก็ไม่ใช่สาวนะ เขายังไม่สาวเลย เป็นเพื่อนเขาหรือเปล่าเนี่ย หน้าตาคุ้นมาก อือหือ นั่งเล่นเนาะ ที่เขามาถ่ายเนี่ยเขาไม่มีเพื่อนอ่ะ เขามาถ่ายเฉยๆ อย่ารำคาญเขาเลยนะ โอ้ยเขาแบบ อยากไป คุยกับผู้หญิงปะ ลืมไป ก็จะพามาประจานคน แบบ เขาก็ไม่ใช่อย่าคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะแบบ เขาทนไม่ได้อ่ะ เฮ้ยนี่ใครวะ หน้าตาจริงใช่ปะเนี่ยน่ารักอ่ะ ไหนเขาจะบอกเลยไอเนี่ยแบบว่ามันเกลียดพี่ลินกับพี่ อ๋อมันเกลียดพี่ลินแล้วก็พี่อะไรเนี่ยหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ มันเลวมากดูชื่ออวตารแล้วไปด่ามันเลยค่ะ ชื่ออวตารมันนะคะ เกียรติ อีลิน เด เละนะคะ แล้วก็เครื่องหมายตกใจ2อันค่ะ อ้ายเดี๋ยวแป๊บนึงเขาเขียนผิด ดูนะ เอ้ามันลบอวตารเหรอ เฮ้ยแบบมันลบอวตารจริงๆด้วยอะ ไหน คิ้ว เกียรติ ลิน ไม่มีอ่ะ เขาเขียนผิดหรือเปล่าเกียรติอ่ะ น่าจะไม่ผิดนะ งั้นเดี๋ยวเขาออกสู่ระบบแล้วก็เข้าใหม่นะ เพราะเขาก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าไอ้นั่นมันเป็นยังไง เดี๋ยวนะ แบบว่าเราเคยขอเป็นเพื่อนมันแล้วไปด่ามัน ก็จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร มันทำไมเลวได้อย่างนี้นะ เราเข้าสู่ระบบด้วยทวิตเตอร์ ตอนนี้ควรหยุดไหมคะ ไม่อยากให้รู้รหัสอ่ะ ก็ อย่าเพิ่งไปด่าเขาดีกว่าเนาะ แล้วก็มีหลายคนอยู่นะที่เราอยากประจานอ่ะ แล้วก็จำชื่อไม่ได้เนาะ โชคร้ายอ่ะ งั้นก็ ขอจบการ เขาเรียกว่าอะไรนะอัดวิดีโอแค่นี้นะคะแต่เดี๋ยว อย่าลืมขอเป็นเพื่อนเขานะ ชื่อ Yorry kawaii หน้าตาแบบนี้นะ บ๊ายบาย